ดูไบ เมืองแห่งความหรูหราที่ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัว คุณเคยคิดไหมว่าที่หลบซ่อนที่ปลอดภัยที่สุดอาจกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางหลบหนี ในเมืองที่แสงไฟสว่างจ้าและตึกระฟ้าหรูหรา อาชญากรจากทั่วโลกหลบซ่อนอยู่ แต่การหลบหนีครั้งนี้จะไม่เหมือนที่เคย อย่าพลาด ร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้เงามืดของดูไบ และพบกับการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับดูไบอาจทำให้คุณตกตะลึง กดติดตามและดูจนจบ เพราะความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ในเมืองที่สวยงามและหรูหราของดูไบกลับซ่อนความลับที่ไม่น่าเชื่อ เมืองนี้กลายเป็นที่หลบซ่อนของอาชญากรจากทั่วโลก ท่ามกลางแสงไฟสว่างจ้าและตึกระฟ้าที่ล้ำสมัยอาชญากรได้พบที่หลบซ่อนที่สมบูรณ์แบบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงเครื่องบินที่บินผ่านท้องฟ้าหมุนวนอย่างราบรื่น แต่ภายในหัวใจของเมืองนั้นเต็มไปด้วยความมืดที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของมัน เสียงของรถหรูที่วิ่งไปมาดังขึ้นตามถนนแคบๆที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหยุด ทว่าในความเงียบสงบเหล่านี้กลับมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด เป็นที่ที่ผู้คนหนีจากกฎหมายและหลบซ่อนในความปลอดภัยที่ดูเหมือนจะไม่มีกฎหมายใดๆควบคุม มุมมองที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบและไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อคุณก้าวลึกเข้าไปในความมืดของเมืองนี้สิ่งที่คุณเห็นมันจะทำให้คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็น ความหนาวที่จับไปถึงกระดูก เป็นความหนาวที่คุณรู้สึกได้ในทุกๆก้าวที่คุณเดินไป ภาพที่เห็นไม่ได้มีแค่ความหรูหรา มันเต็มไปด้วยการปกปิดและความลับที่อยู่ภายใต้เปลือกนอก ถ้าคุณมองไปที่ท้องฟ้าจะเห็นแสงไฟสว่างที่ดูเหมือนจะไม่มีวันดับ แต่ในความสว่างนั้นก็มีความมืดที่รอคอยให้คุณลืม คุณไม่สามารถจะหลีกหนีจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้ได้ ทุกก้าวที่คุณเดินลึกลงไปมันเหมือนจะพาคุณไปยังที่ที่ไม่สามารถกลับออกมาได้ และในที่สุดคุณก็พบว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ ในโลกของอาชญากรที่ไม่เคยหยุด เสียงของการเคลื่อนไหวในที่มืดเป็นเสียงที่ทำให้คุณไม่อยากหันหลังกลับ แต่มันก็ยังดังขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือการหลบหนีจากโลกที่คุณเคยรู้จัก มันคือการสร้างมิติใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความวุ่นวาย ในขณะที่เสียงเครื่องบินและเสียงรถดังขึ้นไปอีกระดับ คุณพบว่าความปลอดภัยที่คุณเคยเชื่อมั่นกลับเป็นแค่ภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้น และในเมืองที่มองดูสงบเหล่านี้ความจริงกลับถูกซ่อนอยู่ในเงามืด ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการเปิดเผยบางส่วนของโลกที่ซ่อนอยู่ในดูไบ โลกที่เต็มไปด้วยการหลบหนีจากความยุติธรรม แต่จะมีใครที่รู้เรื่องนี้บ้างหรือไม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับเหล่านี้ทุกๆการเคลื่อนไหวของอาชญากรดูเหมือนจะถูกปกปิดอย่างมิดชิด ไม่มีใครสามารถตามหาพวกเขาได้ง่ายๆแม้จะอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนลงบนถนนที่เปล่งประกายแต่กลับดูไม่คุ้นตา เหมือนกับการสะท้อนของความจริงที่ถูกบดบัง ในห้องพักหรูหราแห่งหนึ่งในดูไบ ผู้ต้องสงสัยที่เคยเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรใหญ่นั่งอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ เขารู้ดีว่าเขากำลังถูกตามล่า แต่ที่นี่คือที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย เสียงของเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเงียบๆทำให้ความเงียบที่นี่ยิ่งหนักหน่วง แต่สิ่งที่ทำให้ความรู้สึกนี้ยิ่งกดดันขึ้นคือสายตาของผู้คนรอบข้าง พวกเขาไม่ได้มองดูเขาด้วยความเคารพ พวกเขามองดูเขาด้วยความกลัว ในทุกๆก้าวที่เขาก้าวไปในเมืองนี้ เขารู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งโลกกำลังจ้องมองเขาอยู่ การกดดันนั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว เหมือนกับว่าในทุกช่วงเวลาที่เขาหยุดพัก เขากำลังรอคอยการเคลื่อนไหวของผู้ที่จะมาหยุดเขา การปกปิดตัวตนในที่นี้ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความหลบซ่อน ความจริงบางอย่างไม่เคยอยู่ที่ที่ควรอยู่ และเมื่อเขาเริ่มรู้สึกถึงการถูกติดตาม ทุกสิ่งที่เขาเคยหลบหนีจากมันกลับมาทำให้เขาหายใจไม่ออก มันเหมือนกับการติดอยู่ในกับดักที่เขาเคยตั้งขึ้นเอง ความรู้สึกนี้คือสิ่งที่อาชญากรที่หนีจากการลงโทษต้องเผชิญในเมืองนี้ และในบางครั้ง ดูไบที่เต็มไปด้วยความเจริญกลับกลายเป็นที่หลบซ่อนของความยุติธรรมที่หายไป ไม่มีใครรู้ว่าในที่สุดผู้ที่ซ่อนตัวอยู่จะจบลงที่ไหน เพียงแค่ในชั่วขณะหนึ่ง เขาก็จะรู้ว่าไม่มีที่ใดที่สามารถหลบหนีไปได้ตลอดไป และในที่สุด เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเขา ทุกๆการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนจะถูกจับตามอง การหายใจของเขาดูเหมือนจะดังเกินไปในความเงียบสงัดของห้องนั้น ความรู้สึกของความโดดเดี่ยวเริ่มทำให้เขาคิดถึงสิ่งที่เขาทำไปในอดีต แต่ที่นี่ ในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้า ความผิดพลาดเหล่านั้นกลับไม่สามารถถูกลบออกไปได้ เสียงรถที่วิ่งผ่านไปทำให้เขาหันไปมอง ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขากำลังถูกติดตามทุกย่างก้าวยิ่งทำให้ความกดดันเพิ่มมากขึ้น แม้ในท่ามกลางความเจริญ เขาก็เริ่มรู้สึกถึงการขาดการควบคุม และเมื่อเขาหันกลับไปมอง เขาพบว่ามีใครบางคนยืนอยู่ที่ประตูห้อง เงาของผู้มาใหม่ยืนอยู่ในมุมมืด แสงไฟทำให้รูปทรงของเขาดูคลุมเครือ สิ่งที่เขาคิดว่าคือการหลบหนีจากความยุติธรรม กลับกลายเป็นการหันหน้าไปเผชิญกับมัน ในเสี้ยววินาที เขาตระหนักถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าเขาจะซ่อนตัวได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลก ความยุติธรรมยังคงตามมาถึงเขาเสมอ และในขณะนั้น เขารู้สึกถึงอำนาจที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ที่ดูเหมือนจะรออยู่ในความมืด ในที่สุด ดูไบที่เคยเป็นสวรรค์ของการหลบซ่อน กลายเป็นสถานที่ที่ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ไม่มีที่ไหนในโลกที่สามารถหนีพ้นจากความจริงได้ ไม่แม้แต่เมืองที่ดูเหมือนจะไม่เคยหลุดพ้นจากแสงไฟสว่างจ้าและความหรูหรา ในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เขาทำไปได้อีกต่อไป ในขณะที่เขายืนอยู่ท่ามกลางความมืด ความเงียบที่ครอบงำยิ่งทำให้ความตึงเครียดสูงขึ้น เขารู้สึกถึงเหงื่อที่เริ่มซึมออกมาจากขมับ แต่เขาไม่สามารถหลบหนีจากความรู้สึกนี้ได้ เสียงก้าวของคนที่ยืนอยู่ที่ประตูเริ่มดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงที่รีบร้อน แต่กลับแฝงไปด้วยความมั่นใจ เขาหันไปมอง และในแสงที่จางลง เขาเห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งที่เขาคุ้นเคยดี ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ที่เคยร่วมทางกับเขา แต่มาวันนี้เขาไม่ใช่เพื่อนร่วมทางอีกต่อไป รู้ไหม ชายคนนั้นถามด้วยเสียงต่ำและเยือกเย็น ในที่ที่เราหลบซ่อน ไม่มีใครปลอดภัย เสียงของชายคนนั้นดังก้องในหูเขา ท่ามกลางความเงียบที่หนาทึบ ทุกๆคำพูดของชายคนนั้นเหมือนจะจุดประกายความรู้สึกที่เขาหลีกเลี่ยงมานาน เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขาเอง เป็นการตระหนักถึงการหลุดพ้นจากโลกเก่าและเข้าสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยอันตราย เมืองนี้ไม่ใช่ที่หลบซ่อน มันคือกับดักที่แฝงไปด้วยความเสี่ยงที่เขาไม่เคยคาดคิด ในขณะที่เขาคิดหาวิธีหลบหนี เขาก็พบว่ามีคนอีกหลายคนที่รอคอยเขาอยู่ในเงามืด พวกเขาคืออาชญากรที่เขาเคยร่วมงานด้วย แต่ตอนนี้พวกเขากลับกลายเป็นศัตรูที่เขาต้องเผชิญ เสียงหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้น แต่ก็ไม่มีทางหนีไปจากความจริงที่ยืนอยู่ตรงหน้า มันถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้าแล้ว ชายคนนั้นพูดอีกครั้ง น้ำเสียงนั้นเย็นชาและปราศจากความรู้สึก และในขณะที่เขาพยายามหาทางหนี เขาก็รู้ว่าความหลบซ่อนที่เขาคิดว่าปลอดภัยกลับกลายเป็นเพียงการหลอกลวง ดูไบ เมืองที่เคยเป็นสวรรค์แห่งความลับ กลับกลายเป็นที่ที่เขาต้องจ่ายราคาสำหรับความผิดที่เขาเคยทำ เขาถึงรู้ว่าบางครั้ง การหนีจากความจริงอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด และในขณะที่เขาพยายามจะควบคุมความกลัวที่กัดกินใจ เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากชะตากรรมที่รออยู่ได้ ความจริงที่เขาหลีกเลี่ยงมานานเริ่มโอบล้อมเขาในทุกๆทาง ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ สายตาของเขามีความหมายลึกซึ้ง คุณคิดว่าจะสามารถหลบหนีไปได้ตลอดเหรอ เสียงของเขากลับดังก้องในหัวของเขา คำถามนั้นไม่ใช่แค่การถาม แต่มันเหมือนกับการเปิดเผยความจริงที่เขาพยายามจะซ่อนมันไว้ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ขยายไปทั่วตัว เหมือนกับลมหนาวที่พัดผ่านท่ามกลางทะเลทรายในเวลากลางคืน เมืองนี้ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหยุด กำลังจะกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางออก ในขณะที่เขาพยายามที่จะหาหนทางหนี เขาก็ต้องยอมรับว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่เขาจะหลบซ่อนจากสิ่งที่ทำไปได้ ดูไบที่เคยเป็นที่หลบซ่อนที่สมบูรณ์แบบ กลายเป็นที่ที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป เสียงของการเคลื่อนไหวในความมืดเริ่มเพิ่มขึ้น และเขารู้ดีว่าเวลาใกล้จะหมดลงแล้ว ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ไม่มีที่ใดที่สามารถหลบซ่อนจากความจริงที่มาถึงได้ เมื่อเขามองไปที่ชายคนนั้น เขารู้ว่าเขากำลังยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีการหวนกลับ สิ่งที่เขาต้องเผชิญไม่ใช่แค่การหนีจากกฎหมาย แต่มันคือการเผชิญหน้ากับตัวตนของเขาเอง ความผิดที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในที่สุด เขาก็รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสามารถหลบหนีจากการเผชิญหน้ากับความจริง แม้จะอยู่ในเมืองที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุด ความยุติธรรมก็ยังคงตามมาไม่ว่าเราจะไปที่ไหน และในชั่วขณะนั้น เขาก็เข้าใจว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่จะหลบซ่อนจากการลงโทษที่เขาสมควรได้รับ ความรู้สึกของความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้ามา เขารู้สึกเหมือนกับว่าเวลาได้หยุดไปแล้ว ในขณะที่ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ทุกคำพูดที่ออกจากปากเขาดูเหมือนจะเจาะลึกไปถึงใจของเขา ทุกสิ่งที่คุณทำ ทุกการเลือกที่คุณเคยทำ มันจะตามมาทันคุณในที่สุด เสียงนั้นช่างทิ่มแทงจิตใจ เหมือนกับคำสาปที่ไม่มีทางหลบหนี เขาพยายามหาหนทางหนี แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับรู้สึกเหมือนการเข้าไปในหลุมพรางที่ลึกขึ้น มุมมืดของห้องเริ่มดูเหมือนจะขยายออกไป ล้อมรอบเขาจนไม่สามารถเห็นทางออก ดูไบ เมืองที่เขาคิดว่าจะเป็นที่หลบซ่อนที่ปลอดภัย กลับกลายเป็นที่ที่ความผิดพลาดทั้งหมดของเขากำลังจะถูกเปิดเผย ชายคนนั้นยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขากลับไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่รู้ดีว่าความพ่ายแพ้กำลังจะมาถึง มันจะจบลงที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งรีบ เหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ในขณะนั้น เสียงของรถยนต์ที่วิ่งผ่านถนนใกล้ๆเริ่มดังขึ้น แสงไฟจากตึกสูงที่เคยทำให้เมืองดูสดใสกลับกลายเป็นเพียงแสงที่พร่ามัวในความมืด เขามองไปรอบๆ แต่ไม่มีทางไหนที่เขาจะสามารถหลบหนีจากการเผชิญหน้าในตอนนี้ ทุกทางออกดูเหมือนจะปิดตาย เหมือนกับการหลงอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีวันออก มันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกตามล่า แต่มันคือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาคิดว่าเขาสามารถหลบหนีได้ ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าในเมืองที่เคยเป็นที่หลบซ่อนนี้ ความยุติธรรมสามารถตามมาทันได้เสมอ เขาหันกลับไปมองชายคนนั้น และในที่สุดเขาก็รู้ว่าเขาคงจะต้องยอมรับในสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ในที่สุด เขารู้ว่าไม่มีที่ไหนที่เขาจะหลบซ่อนจากการเผชิญหน้ากับความจริงที่มาถึง เมื่อทุกสิ่งเริ่มเงียบลง ความตึงเครียดในอากาศค่อยๆลดลง แต่มันกลับกลายเป็นการเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เขายืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางเมืองที่เคยเป็นแหล่งหลบซ่อนของเขา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ที่หลบซ่อนอีกต่อไป ความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจของเขาค่อยๆปลดปล่อยออกมา เหมือนกับแรงกดดันที่ปลดปล่อยจากจุดที่เขาต้านทานไม่ไหว ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง แต่รอยยิ้มนั้นกลับมีความสงบในตัวมันเอง เหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าเวลานี้มันถึงจุดจบ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากการตัดสินของเวลา ชายคนนั้นพูด เสียงของเขาสงบลงไปจนกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบ เขาพยักหน้าช้าๆ เหมือนกับว่าในที่สุดเขาก็ยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกอย่างที่เขาทำ ทุกการเลือกที่เขาตัดสินใจ มันก็พาเขามาถึงจุดนี้ ในที่สุดเขาก็รู้ว่าไม่ใช่การหลบหนีที่สำคัญ แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ดูไบ เมืองที่เต็มไปด้วยความหรูหราและแสงสว่าง กลับกลายเป็นสถานที่ที่เขาไม่สามารถหลีกหนีจากความผิดของตัวเอง เขาหันหลังให้ชายคนนั้น และเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่เพราะเขาหวังจะหนี แต่เขากำลังเดินไปสู่จุดสิ้นสุดของเส้นทาง ในที่สุด เขาเข้าใจแล้วว่าไม่ว่าเขาจะพยายามหลบหนีจากความยุติธรรมแค่ไหน ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงได้ และเมื่อเขาก้าวออกไปจากที่นั่น เขารู้ว่าเขากำลังยอมรับการลงโทษที่เขาสมควรได้รับ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ ทุกการกระทำที่เกิดขึ้นในโลกนี้มีผลกระทบ และในบางครั้ง การเผชิญหน้ากับความจริงคือการปลดปล่อยที่แท้จริง และในขณะนั้น ดูไบกลับกลายเป็นเพียงอีกเมืองหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้า ซึ่งบางครั้งก็ซ่อนสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้าย ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใด